ขอความเจริญสุข จงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน นะครับ วันนี้กับผมพอยอดว่อนเก้าสิบเก้า ก็จะเล่าเรื่องนิทานชาดก พระเจ้าห้าร้อยชาติให้ทุกคนได้ฟัง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ เป็นคติให้แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และขอขอบคุณทุกๆท่าน ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เป็นกำลังใจให้แก่ผมผู้จัดทำ วันนี้ก็จะเล่าในเรื่อง ครองตนให้พ้นทุกข์ ให้ทุกคนได้ฟัง รับฟังได้เลยนะครับสาธุสาธุ คำว่าชาดก แปลว่าผู้เกิด คือเล่าถึงการที่พระพุทธเจ้าทรงเวียนว่ายตายเกิด ถือเอากำเนิดในชาติต่างๆได้พบ ผจญกับ เหตุการณ์ดีบ้างชั่วบ้าง แต่ก็ได้พยายามทำความดีติดต่อกัน มากบ้างน้อยบ้างตลอดมา จนเป็นพระพุทธเจ้าในชาติสุดท้าย หรือกล่าวอีกในหนึ่งจะถือว่า เรื่องชาดก เป็นวิวัฒนาการแห่งการบำเพ็ญ คุณงามความดี ของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ยังเป็นพระโพธิสัตว์ อยู่ ก็ว่าได้ นิทานชาดกนี่ โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ธรรมะในรูปแบบของนิทาน จะง่ายต่อการเข้าถึง เป็นเสมือนดวงไฟส่องนำทาง ส่องแนวทางการดำเนินชีวิต ส่องแนวทางการปฏิบัติแก่พุทธศาสนิกชน ให้ดำเนินรอยตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการใช้ชีวิตอยู่ด้วยการมีสติ มีสมาธิ อันก่อให้เกิดปัญญาขึ้น แก่ตนเอง ในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนานา ไปได้อย่างราบรื่น และ เลี่ยงรอยเรื่องเล่าผ่านพุทธประวัติ ให้ทั้งสนุกสนาน และอิ่มในรสธรรมะ และเป็นมรดกธรรม ที่เล่าผ่านกาลเวลา มากกว่า สองพันห้าร้อย ปี ฟังแล้ว ได้ข้อคิด ในการดำรงชีวิต โดยไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค รู้จักอดทนอดกลั้นเสียสละให้อภัย มีจิตใจเอื้อเฟื้อ เมตตากรุณา และสะสมบารมี คำว่าพระเจ้าห้าร้อยชาติ เป็นเรื่องในอดีตชาติของพระพุทธเจ้า เมื่อครั้งเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์ เพื่อบำเพ็ญบารมีเตรียมพร้อมที่จะตรัสรู้ในชาติของเจ้าชายสิทธัตถะ มีปรากฏในพระไตรปิฎกในรูปแบบนิทานสุภาษิตที่พระพุทธองค์ทรงแสดงให้ภิกษุฟังตามแต่ละโอกาส จุดประสงค์เพื่ออธิบายปูมหลังของผู้ที่พระองค์ต้องการแสดงทำให้ฟัง หรือเพื่ออธิบายเหตุการณ์ต่างๆ อดีตชาติของพระพุทธเจ้านั้นมีทั้งที่พระองค์ได้เสวยพระชาติเป็นพรหมเป็นเทวดา เป็นมนุษย์ และเป็นสัตว์ต่างๆ พระองค์ต้องประสบพบเจอกับเหตุการณ์ต่างๆ มากมาย ต้องใช้คติธรรมและสติปัญญาในการแก้ไขปัญหา ซึ่งคติธรรมเหล่านี้เป็นแกนสำคัญของเรื่อง และไม่เคยล้าหลัง แม้ว่าเวลาจะผ่านเนื้อมาเนิ่นนานแล้ว และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ฟัง จะได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินจากนิทานในเรื่องต่างๆ และยังสามารถนำคติธรรมไปปรับใส่ในชีวิตประจำวัน เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ชีวิตของตนได้ นิทานชาดกพระเจ้าห้าร้อยชาติในเรื่องครองตนให้พ้นทุกข์ ชีวิตปัจจุบันมีสิ่งล่อแหลมมากมายที่จะฉุดเราให้ต่ำลง เราต้องประคับประคองตนให้พ้นความต่ำด้วยการครองตนให้มั่นคง เข้มแข็งเข้าไว้ในเรื่องปัญจพีลูกาชาดก ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นน้ององค์เล็กที่สุดของพระพิยาเธอทั้งหนึ่งร้อยองค์ เรื่องเล่าทั้งหมดบัณฑิตเพิ่งได้พิสดารโดยในดังกล่าวแล้ว ในตักกศิลาชาดก ในหนหลัง แปลกแต่ว่า ในครั้งนั้น เมื่อชาวเมืองตักกศิลา เข้าไปอัญเชิญพระโพธิสัตว์ณ ศาลานอกเมืองนอกนอกพระนคร มอบถวายราชสมบัติ และกระทำการอภิเษกแล้ว ชาวตักกศิลานคร พากันตกแต่งพระนคร เหมือนเมืองสวรรค์ ตกแต่งพระราชนิเวศ เหมือนวิมานอินทร์ ปางเมื่อพระโพธิสัตว์เสด็จเข้าพระนครแล้ว ก็เสด็จขึ้นสู่บัลลังก์รัฐ ภายใต้เศวตฉัตร ในท้องพระโรงหลวง ในปราสาทอันเป็นพระราชสถาน ประทับนั่งด้วยลีลาประหนึ่งเท้าเทวราช เหล่าอำมาตย์พราหมณ์ คหบดี และขัตติยกุมาร ต่างแต่งองค์ทรงเครื่อง พร้อมแวดล้อมโดย คณะนางบำเรอประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นาง ล้วนเน่งน้อย เปรียบประดุจเทพอักษร ทุกนางต่างฉลาดในการฟ้อนรำขับร้อง และบรรเลง พระราชวังก็คลื่นแข้งทั่วกัน ด้วยเสียงขับร้อง และบรรเลงเพลง ประสานกัน ปานประหนึ่งท้องมหาสมุทร ที่กำลังคะนองคลื่น เบื้องหน้า แต่เมฆฝนตกกระหน่ำแล้ว พระโพธิสัตว์ทอดพระเนตร สิริเสาวภาค อันบรรลุแก่พระองค์นั้น ทรงดำริว่า ถ้าเล่าจากพระวงศ์ และดู รูปทิพย์ที่นางยักขินีเหล่านั้น จำแลงเสียแล้วละก็ คงสิ้นชีวิตไปแล้ว คงไม่ได้ดูสิริเสาวภาคนี้ แต่พอเล่าตั้งอยู่ใน โอวาทของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย สิริโสภาคนี้จึงบรรลุแก่เรา ขั้นทรงดำริชนีแล้ว เมื่อจะทรง เปล่งพระอุทาน ได้ตรัสว่า เราไม่ตกอยู่ในอำนาจของพวกรากษส เพราะความเพียรมั่นคง ดำรงอยู่ในคำแนะนำของผู้ฉลาด และความไม่หวาดหวั่นต่อภัย และความสยดสยอง สวัสดิภาพ จากภัยอันใหญ่หลวง จึงมีแก่เราดังนี้ พระมหาสัตว์ทรงแสดงธรรมด้วยคาถานี้ ด้วยประกาศนี ทรงครองราชสมบัติโดยธรรม บำเพ็ญบุญ มีให้ทานเป็นต้น แล้วเสด็จไปตามยถากรรม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการครองตนให้ ไม่ตกอยู่ในอำนาจ ฝ่ายต่ำเป็นเรื่องยาก ต้องอาศัยความเข้มแข็งอย่างมาก แต่ถ้าทำได้ ชีวิตจะพบกับ ความสุข บัดนี้ก็จะขอยุติในการเล่าเรื่อง นิทานชาดก พระเจ้าห้าร้อยชาติไปแต่เพียงเท่านี้ แต่หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์เป็นคติ ให้แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และขอให้ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากภยันตรายโรคภัยไข้โควิดทั้งปวง ทุกๆท่านเถิด และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดีสวัสดีครับสาธุสาธุ